ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถ อีโก้คาร์เกียร์ธรรมดาเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบกำลังตามหารถที่ประหยัดประหยัดผ่อนเบาๆนะคะ เพียงงวดละ สามพัน กว่าบาท มีไหมยกมือขึ้นค่ะนะคะ คันนี้เป็น Attrage GLX นะคะ รถเกียร์ธรรมดา เอ็ม ที ปี สองพันสิบห้า จัดทรงหล่อลงแม็กนะคะ สเกิร์ตให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันนะคะ รถ อีโก้คาร์ สี่ประตูนะคะ จากค่าย Mitsubishi นะคะ คันนี้เป็น Attrage GLX กระจังหน้าสีดำ สีรถนะคะ เป็นสีขาวมุก ไฟหน้าฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟ daylight นะคะ มาให้ครบชุดเลย สเกิร์ตรอบคันค่ะ และคันนี้นะคะพลอยลงแม็กยางใหม่ให้นะคะ เพื่อนๆ เป็นยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะ ให้ดูว่า ยางใหม่ๆเลยนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วยค่ะ กันสาดมีมาให้มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ รถก็เป็นรถสี่ประตูนะคะ ขนาดย่อมๆนะคะ เป็นรถที่เดินทางใกล้ไกลได้แบบสะดวกสบายนะคะ อีโก้คาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันนะคะ ด้านหลังก็มีคิ้วโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Attrage และ Mitsubishi ตรงนี้ตรงรุ่นมาให้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันซะหน่อยค่ะ สำหรับห้องสัมภาระนะคะ จะเปิดจากด้านในแบบนี้ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูกัน นี่เลยจ้ะนะคะ ภายในห้องสัมภาระได้พื้นที่นะคะ กว้างกำลังดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เดินทางสี่ท่านใส่กระเป๋าคนละใบได้เลยนะคะ มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยรถเคยชนหนักไหมพี่พลอย ให้ดูก่อน ให้ดูกันก่อนนะ นี่ค่ะ น็อตเดิมๆนะคะ สีเดิมโรงงานไม่เคยขยับเลยนะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมด้วย นี่เลยจ้ะนะคะ อยากให้ทุกคนได้มีรถดีๆนะคะ ไว้ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันแรกหรือคันที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขอให้นึกถึงพลอยนะนะคะ รถคุณภาพดีๆ ตั้งใจคัดมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวร่องรอยการใช้งานใดๆต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะ รถเพิ่งเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันในส่วนของสภาพรถนะ นี่เลยนะคะ เบาะภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ตัดเย็บนะคะ สบายๆนะคะ นี่ที่พักแขนมีที่วางแก้วด้วยนะคะ นี่ ดูโปร่งโล่งสบายภายในเพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ มาดูกันสักหน่อยค่ะ ที่นั่งคนขับมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ภายในโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะคะ นี่ได้พวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน จะบอกว่าใครขับเกียร์ธรรมดาได้มาสอนพลอยหน่อยได้ไหม ได้ไหมนะคะ คืออ่าอยู่ๆก็ขับต้องขับเกียร์ออโต้ไปเลยอ่ะที่บ้านไม่มีรถเกียร์ธรรมดานะคะ แต่จริงๆอ่ะอยากขับได้มากนี่ต้องให้น้องๆนะคะ มาช่วยกันขยับรถให้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ เอาล่ะนะ ใครขับได้เอาไปเถอะนะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยเห็นไหม นะคะ เดี๋ยวฟังจนจบบอกราคาแล้วจะตกใจนะคะ นี่คันนี้นะ เป็นรถปี สิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไป เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ถือว่าเป็นรถใช้งานได้ตามปกติ นี่ค่ะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะคะ book service ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมนะคะ ให้คุณได้แบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ซื้อสดก็ได้นะคะพวงมาลัย multifunction ตรงนี้มีมาให้จอ touchscreen แอร์นะคะ เป็นแอร์แบบปรับใช้งานง่ายๆ เกียร์ธรรมดานะคะ อีกหนึ่งคันนะ จัดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวไปขัดเคลือบสีทำสปาให้ก่อนนะคะ ร่องรอยนะคะ การใช้งานนะ อันนี้คือติดวัดบูธมาให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาออก เจ้าของเดิมมันจะติดสติกเกอร์อะไรมาให้ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวจัดการเคลียร์ให้หมดเลยนะคะ และคันนี้ค่ะเป็น Attrage GLX นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า คันนี้ค่ะ ราคาพิเศษเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนตลอดสัญญาสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้านะคะ โอ้โห ดีมากๆ ทุกคนนะคะ อ่ะ กดติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวพลอยมีรถอีกหลายคันนะคะ จะมารีวิวให้ดูที่นี่ทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะนะคะ อย่าลืมกด กดไลค์ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ คุยทักทายกันได้นะ อยู่ตรงนี้คนเดียวมันเหงาเนาะทุกคนนะคะ เพิ่งจะทำช่องด้วยอ่ะ แต่ทีเนี้ยพลอยทำงานเกี่ยวกับขายรถเนี่ยมาเกือบสี่ปีแล้ว ยังไงก็ประสบการณ์พอจะช่วยให้ทุกคนดูแลได้อย่างดีนะ อย่างน้อยความสบายใจกับพลอยละมีแล้วล่ะนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะทุกคนที่ดูกันจนจบนะ